รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD เราพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพุธบ่ายโมง 40 นาทีโดยประมาณ วันนี้เป็นวันพุธซึ่งก็จะเป็นคิวของโรงพยาบาลสุขุมวิทมีเรื่องที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็ให้ประโยชน์เช่นเคยครับเป็นเรื่องของ ผู้ป่วยชายท่านหนึ่งนะครับวัยยังไม่ถึง60แต่มีปัญหาเรื่องปวดหลังเรื้อรังมาอาจจะยาวนานมากว่านี้ด้วยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเล่นกีฬาก็จะออกอาการออกกำลังก็จะมีอาการทีนี้พอไปรักษาครับไปรักษาหาหมอเก่งๆทำหลายที่หลายทางแต่ก็ยังถูก โรคปวดหลังเรื้อรังเนี่ยตามมาลังควานจนกระทั่งทนไม่ไหวก็ไปค้นเจอว่าโรงพยาบาลสุขุมวิทที่ศูนย์กระดูกและข้อเนี่ยมีคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องนี้ก็เลยดิ่งมาหาแล้วก็ได้มาพบกับคุณหมอเตมีเสถียรราชอยู่ที่ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลสุขุมวิท
สวัสดีครับ
ผู้ที่จะให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมนะครับว่าในกรณีของคุณผู้ชายวัย 56 ท่านนี้เนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้น
คนไข้คนนี้อายุ 56 ปีนะครับแล้วก็ประวัติค่อนข้างยาวนานคือมีทั้งปวดคอแล้วก็มีทั้งปวดเอวและสะโพกนะครับปวดคอเนี่ยเกิน
ครับ ฮะ
10 ปี
ครับ
ปวดเอวและสะโพกเนี่ยมาทีหลังหน่อยแต่ก็ประมาณ 10 ปี
อ๋อ ฮะ
นะครับ
ฮะ
ประวัติการรักษาก็รักษามาค่อนข้างเยอะ ทำกายภาพต่อเนื่องหลายปีมากไม่ค่อยดีขึ้น
ครับ
นะครับคนไข้เคยไปฉีดยาแก้ปวดที่ข้อต่อคอนะเคยทำIFผลหนึ่งด้วย
ครับ ฮะ
นะครับเมื่อประมาณก่อนมาที่นี่ประมาณปีครึ่ง
ฮะ ครับ
ดีขึ้นแต่ยังหายไม่สนิท นะครับนี่คือส่วนของคอส่วนของเอวเนี่ยเอวกับสะโพกเนี่ยก็คือเคยผ่าด้วยนะครับเคยผ่า2กล้องนะครับตอนก่อนมาที่นี่ก็ประมาณ2ปี
ผู้ป่วยรายนี้มาพบตอนแรกเนี่ยนะครับหลังจากที่รักษาอะไรมาแล้วมาเนี่ยอาจารย์ได้อธิบายอะไรให้แกเข้าใจยังไงในเบื้องต้นครับการรักษา
ผมก็อธิบายคนไข้ทุกคนค่อนข้างยาวคนไข้มีโอกาสเป็นอาการปวดข้อต่อคิดว่าจากตรวจร่างกายหนึ่งอาการไม่เหมือนอาการเส้นประสาท
ครับ
นะครับถ้าไม่เหมือนอาการเส้นประสาทอาการปวดที่มันอยู่ตรงคอมาข้างๆถึงแค่บ่าตรงเอวมาแค่สะโพกต้นขาเงี้ยพวกนี้มันมีโอกาสเกิดอาการปวดจากตัวข้อต่อหรือกล้ามเนื้อแต่ว่าสิ่งที่มันช่วยเราอย่างหนึ่งคือถ้ากายภาพแล้วไม่ค่อยดีขึ้น
ครับ ครับ ฮะ
อาจจะไม่ใช่โรคกล้ามเนื้อธรรมดาเลยต้องมาดูเรื่องข้อต่อเพราะคนไข้ก็รักษามาเยอะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับครับ
จำเป็นจะต้องตรวจหลายอย่าง
อืมอืม
นะครับตรวจร่างกายตรวจละเอียดเพื่อแยกว่าเหมือนอาการเส้นประสาทหรือข้อต่อหรือปวดกล้ามเนื้อ
อืม ในเบรกที่2เนี่ย จะรบกวนอาจารย์ให้ข้อมูลเก็บรายละเอียดที่มีตรวจหลายกลุ่มตรวจอะไรยังไงจนกระทั่งเป็นที่มาถึงว่าขั้นตอนสุดท้ายคือการรักษา
ครับ
จะเป็นไงเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วไป พบกับสิ่งที่น่าสนใจนะครับครู่เดียว กลับมาก็จะให้ท่านได้พบกับคำ ข้อมูลอธิบายจากคุณพีที่เป็นผู้ป่วยแต่จะให้ฟังแต่เสียงนะครับแล้วก็จากนั้นคุณหมอเตมีก็จะมาอธิบายรายละเอียดถึงขั้นตอนการรักษาและได้ผลยังไงผู้ป่วยพึงพอใจแค่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
โรคภัยสารพัดชนิดมีสิทธิ์สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำจะรู้เท่าทันที่มาและสาเหตุมีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครันทั้งในแง่ป้องกันสกัดกั้นตรวจวินิจฉัยไปสุดทางด้วยผลสำเร็จของการรักษากับเทคโนโลยีก้าวหน้าที่นำมาใช้ เพิ่มคุณค่าน่าอ่านด้วยผลงานจากคอลัมนิสต์ชื่อคุ้นหูอุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่ายสมัครได้ง่ายๆตามรายละเอียดนี้หรือสแกน QR Code เพื่อติดต่อกันได้ทันที
ท่านผู้ชมกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD นะครับเรากำลังติดตามเรื่องราวที่น่ารู้น่าสนใจเกี่ยวกับอาการของโรคปวดหลังเรื้อรังใน ผู้ชายท่านหนึ่งนะครับผู้ป่วยชายซึ่งมีวัยเพียง 56 ปีเดี๋ยวไปลองฟังเสียงผู้ป่วยท่านนี้ ใช้นามสมมุตินะครับคุณพีติดตามได้เลยครับ
ก็คือช่วงเรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนั้นอายุเพิ่งจะ 20 ต้นๆเองคอเราเป็นอะไร พอเงยแล้วมันเจ็บ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยก็ยังเด็ก มันมาเกิดเอาหลังๆเนี่ยช่วง 20 ปี มันก็ส่งสัญญาณมากขึ้นว่า เอ๊ะ เราไม่สามารถเอียงหน้าไปทางขวาได้สุด ทางซ้ายได้สุดก้มก็มีอาการตึงปวด เกิดอาการที่อยู่ๆแขนซ้ายชาล้าวลงแขนแล้วแขนไม่มีแรงไปเลย นั่นคือครั้งแรกที่เกิดขึ้นเกือบ 20 ปี ตอนนั้น MRI ถึงได้รู้ว่ามันมีหมอนรองกระดูกคอที่อยู่ระหว่างข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 กดทับเส้นประสาทก็เลยต้องเข้ารักษาด่วนเพราะว่ามันชาล้าวมันแขนหมดแรงทำอะไรไม่ได้ ก็ผ่าตัดด้วยวิธีณขณะนั้นก็คือเชื่อมข้อฟิวชั่น หลังจากนั้นมันก็หายไป ผมก็ใช้ชีวิตปกติ เพราะว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็ดีจังเลยหายไปแล้ว ข้ออื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรดูจาก MRI ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปรากฏว่าในช่วง 10 ปีหลังมันก็เริ่มมาละมาทราบทีหลังเพราะว่าการเคลื่อนไหวมันเลยไปเพิ่มโหลดที่ข้อที่ 4-5 กับ 6-7 มันก็เลยทำให้หมอนรองกระดูกของ 4-5 กับ 6-7 เนี่ยเริ่มมีปัญหา แล้วก็ผลที่ตามมาก็เกิดมีอาการ ปวดตึงตามคอบ่าไหล่อะไรมันไม่มีร้าวนะฮะกินยาไม่หายทำกายภาพไม่หายไม่ว่าจะทำยังไงไม่หายขาดหลังจากนั้นเนี่ยผมมาอ่านเจอบทความของอาจารย์เตมีละก็ตรงกับที่ผมทำมาทุกอย่างเลยนะกับที่โรงพยาบาลอื่น
ครับก็ผู้ป่วยเขาก็ให้ข้อมูลในเบื้องต้นในส่วนที่เขาเผชิญมานะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มารักษาที่นี่เนี่ยก็คงเหนื่อยอีกนานนี้ที่มาแล้วอาจารย์ได้ตรวจรักษายังไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกคือการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อให้เราแยกโรคคร่าวๆก่อนภาพรวมคนไข้ค่อนข้างเหมือนข้อต่อมากกว่าอย่างอื่นกล้ามเนื้อก็ไม่ได้เกร็งไม่ได้ปวดเยอะนะครับอาการเส้นประสาทไม่เหมือนนะครับขั้นต่อไปก็คือทำ
อืม ครับ
MRI เพื่อยืนยันเรื่องของโครงสร้างของตัวกระดูกสันหลังว่ามีลักษณะของการทับเส้นประสาทหรือเปล่ามีการติดเชื้อเรื้อรังเป็นพวกวัณโรคกระดูกหรือเป็นเนื้องอกที่มันไปกินข้อต่อแถวนั้นนะไม่มีอาการปวดเหมือนข้อต่อหรือเปล่าสุดท้ายก็เลยคุยกันแล้วว่าการยืนยันต้องไปฉีดข้อนะครับผมก็ฉีดทั้งสองที่ก็คือฉีดข้อต่อกระดูกคอด้วย
อืม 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 อืม
แล้วก็ฉีดที่ข้อเชิงกรานก็คือข้อที่ต่อกับข้อสะโพกที่เป็นสาเหตุของอาการปวด
อืม เจอทั้งสองที่
อาการดีขึ้นทั้งสองที่ชัดเจนนะครับอย่างที่สองคือเราต้องเลือกวิธีรักษาที่เหมาะสมที่สุดกับตัวโรคโรคที่มันต้องผ่าผมก็จะบอกว่าจำเป็นถ้ามันเป็นการทับเส้นประสาทขาอ่อนแรง
อ๋อ อืม
RF ไม่เหมาะต้องผ่าตัดแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้เป็นอาการปวดข้อต่อ
อืมอืม อืม
นะครับโดยที่มันไม่มีอาการหลวมอาการไม่มั่นคงของข้อต่อเราทำ RF ได้
อืม
คือไม่ใช่การผ่าตัดด้วยซ้ำก็คือแค่มีรูเข็มที่จิ้มลงไปเพราะฉะนั้นความปลอดภัยมันสูงกว่าเยอะนะครับ
อืม อืมมันมีลักษณะยังไงครับอาจารย์
RF ในชื่อตัวย่อมาจากว่า Radio Frequency
ครับ
คลื่นความถี่วิทยุแต่มันคือการใช้พลังงานของคลื่นเนี่ย
ครับ อืม
ไปสร้างความร้อนที่ปลายเข็มคือมันมีเครื่องต่อกับเข็มพอมันสร้างความร้อนที่ปลายเข็มได้เนี่ยเราก็ปักเข็มลงไปตรงจุดที่มันมีเส้นประสาทรับความรู้สึกเจ็บหลักการคือเหมือนตัดสัญญาณตัวข้อต่อเสื่อมเนี่ยเราไม่สามารถทำให้มันหายเสื่อมได้เพราะทุกอย่างมันเป็นตามอายุแต่ว่าเราไม่ต้องผ่าใหญ่เราหาตำแหน่งของเส้นประสาทรับความรู้สึกเจ็บจากข้อต่อแล้วใช้ตัวนี้ไปจี้เส้นประสาทเส้นนั้นมันก็จะหยุดทำงาน
ครับ อืม อืม
เมื่อมันไม่รับสัญญาณความเจ็บจากข้อ
อืม
มันก็ไม่เจ็บ
แล้วต้องทำเป็นคอร์สหรือว่าทำครั้งต่อครั้งนั้นทำเรื่อย
ตามหลักการคือทำครั้งเดียวถ้าไม่กลับมาปวดอีกก็ไม่ต้องทำซ้ำ
ๆอืม
นะครับซึ่งจริงๆตามธรรมชาติ
ครับ
เส้นประสาทที่โดนจี้ไปเนี่ยหยุดทำงานไปจริงแต่มันก็มีการงอกเส้นประสาทข้างๆขึ้นมาทำงานแทนได้บางคนกลับมาปวดแต่น้อยมาก
อืม อืม
บางคนกลับมาปวดเยอะก็จี้ซ้ำได้นะครับแต่โดยปกติก็คือหลายปี
ครับ อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จของเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับที่ศูนย์กระดูกและข้อเนี่ยได้นำมาใช้ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยซึ่งก็ได้ผลอย่างที่คุณหมอเตมีได้กรุณาให้ข้อมูลท่านผู้ชมมาแล้วเนี่ยนะครับท่านที่กังวลใจมีปัญหาปวดหลังเรื้อรังนะครับถ้าหากว่ายังไม่แน่ใจ ปรึกษาก่อนครับเพราะว่าคุณหมอมีวิธีตรวจและมีอุปกรณ์การแพทย์ที่ก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยีในการที่จะมาตรวจแล้วก็บำบัดรักษาอย่างที่ได้ให้ข้อมูลไปแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอเตมี แผนกกระดูกศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับเรามีข้อมูลดีๆอย่างนี้มานำเสนอสำหรับโรงพยาบาลสุขุมวิทก็ทุกวันพุธครับในรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ